เดี๋ยวนะ น้ำเปล่าดิจะกินน้ำ เฮ้ยถุงนี้เขาผสมกัน
หนึ่ง นับเลยนับนับมาก่อนนับ
หนึ่งหนึ่งทั้งหมดจ้า
เกาะไม้เกาะหินเกาะ
กำลังจะเดินนะคะ ออกเดินทางสู่ถ้ำเสาหินค่ะ ระยะทาง สอง กิโล
หนูนานะคะ หนูนา
แล้วพี่ไปห้อยยังไงอย่างนั้นนะ เอาจับตูดพี่สวยเลย
แหมหลอกจับตูดเขา
จับ
ไม่แน่จริงนี่หว่า
จับจับแค่ตรงนี้ปุ๊บแหมจับลึกๆหน่อย
หมอหมอ
สู้เลยสู้
ต้องจับ
บอกแล้วไงพี่กลัวแต่ทาก พี่ไม่กลัว
โอ้พี่สวยสู้เลยสู้ เอาไปพี่ไปโอ้โห
ไป
ไปนุก เริ่มช้า
ปิดตา
สุดทางรถสุดทางรักนะฮะ เริ่มต้นการเดินทางสู่ถ้ำเสาหินนะครับผม กับพวกเราอนาถาทัวร์
คุณยาย
อย่าพูดไปอย่าเสียงดัง
ตาย
ครับผู้ตายไปแล้วหนึ่งคนฮะ
ติดนะทำไมจะปวดสาย
นักท่องเที่ยวโปรดดูแลเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
เอามากเลยเดินยังไม่หมดเลย
เสื้อฟ้าครับนักท่องเที่ยวดูเสื้อฟ้าเป็นพิเศษนะครับ ดูแลเป็นพิเศษ
ต้องดูแล
ต้องดูแล
ทำไมเหนื่อยแล้วล่ะ
เหนื่อยเพราะรถติดนี่แหละ เหนื่อยเพราะช้า
ข้างหน้าเดินไวๆหน่อยข้างหลัง รถติด
อะไรว่าเริ่มเดินแค่นี้เหนื่อยแล้ว
ข้างหน้าวิ่ง เที่ยวบ้านแล้ว ประกวดแข่งกันมาตั้งแต่ปีหน้าที่สุดเลย เมื่อ ก้าวขาข้ามนู่นข้ามนี่เนี่ยที่ต้องโดนใส่บาตรแล้ว